ออสการ์ครั้งที่ แปดสิบแปด จบไปแล้วนะคะ ถือว่าเป็นรางวัลบันเทิงทั่วโลกที่ทุกคนให้ความสนใจค่ะ แต่ว่าเบื้องหลังแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรียกว่าไฮไลท์ดีกว่านะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยแบบก็เรียกว่าเมาส์กันดีกว่านะคะ กับคุณพลสธรขอกระจายเกียรติกันเลยค่ะ หรือว่าคุณพจน์นั่นเองสวัสดีค่ะ
ครับ ครับพี่นาสวัสดีครับ
แหมต้องถามเลยนะคะว่าทุกคนเนี่ยเก่งมากเลย ไม่ว่าจะเป็นหนังยอดเยี่ยม
ใช่ครับ
แล้วก็ดารานำ
ดารานำใช่แล้วครับ
หญิงด้วยทั้งหญิงทั้งชาย
ถูกต้องครับเพราะว่าบรรยากาศการประกาศผลรางวัลออสการ์นะครับ ในค่ำคืนของตามเวลาในอเมริกาที่ผ่านมาครั้งที่
อ่ะค่ะ
แปดสิบแปด นะฮะครั้งล่าสุดเลย
อืม
มีประเด็นหลายอันมากนะฮะรวมถึงอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะพูดถึงคือทุกอันเนี่ย
อืม
ไฮไลท์เด็ดๆอ่ะไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงเท่านั้น แต่มีประเด็นสำคัญที่แฝงอยู่ เริ่มต้นที่อันแรกไหมฮะพี่พี่เนี่ยพี่เนี่ยอันแรกเลย
อะไรยังไง เอามาเลยค่ะ
รางวัลที่ได้รับ Best Picture นะฮะ
อืม
รางวัลใหญ่ที่สุดของงานประกาศผลในคืนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ตกเป็นของ Spotlight ครับ
ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้คือไม่มีกระแสมาก่อนเลยนะ
ใช่ครับในเวทีก่อนหน้านี้ค่อนข้างเงียบกับการได้รับรางวัล
ค่ะ อืม
Golden Globe เอยหรืออะไรก็ตามแต่ค่อนข้างเงียบ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอมาถึงเวทีนี้คว้ารางวัลใหญ่ที่สุดของงานไปได้เลยนะฮะโดย Spotlight เป็นหนังที่พูดถึงการทำงานของสื่อมวลชน
อืม
เนี่ยสื่อมวลชนอย่างพวกเราในการทำหน้าที่นำเสนอความจริง ซึ่งประเด็นที่นำเสนอเป็นเรื่องของการ
ค่ะ
การล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
เขาบอกเรื่องจริงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เป็น based on เรื่องจริงในอเมริกานะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งพัวพันไปถึงประเด็นศาสนาด้วย
โอ้ค่ะ
ว่ามีศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีในเรื่องนี้นะฮะประเด็นของหนังที่พูดถึงจึงค่อนข้างหนักเกี่ยวกับเรื่องของศาสนา
อืม
รวมถึงกระบวนการทำงานของสื่อมวลชนเองด้วยนะฮะแต่นอกจากนี้นะครับบรรดารางวัลอื่นๆนะฮะที่มีมอบไปนะก็จะมีเรื่องของ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
Mad Max Fury Road
อันนี้เขาก็มีเข้าชิงด้วยนะ
โอ้โห กวาดไปเยอะมากครับพี่นีน่ากวาดไปถึงหกสาขาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อ๋อค่ะ โอ้
Best Film Editing นะฮะ
อ่า
Production Design หรือว่า
ค่ะ
Costume Design Makeup Hair Stylist นะฮะ
อืม
Best Sound Mixing หรือว่า Sound Editing คว้าไปหมดเลย หก รางวัล เรียกว่าใครที่มาเข้าชิงกับ Mad Max เนี่ย
หนาวหนาวนะ
หนาวหมดเลยนะ จนนักวิจารณ์นักวิจารณ์บอกว่า
ค่ะ
Mad Max เนี่ยได้รางวัลจากช่างสิบหมู่คืออะไร
โอ
คือจากเบื้องหลังหมดเลย
้ ค่ะ
ตัดต่อเสียงดีไซน์ทุกอย่างนั่นเองนะครับ
ดีมากอ่า ค่ะแต่เสียดายพลาดคือหนัง
ก็คือ Mad ถูกต้อง
ยอดเยี่ยมนั่นเองพลาดไป
ก็ให้สปอตไลท์เป็นนิดนึง เดี๋ยวเขาเสียใจนะฮะ
<laughs> อ่าค่ะ
แต่นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องครับที่ถูกจับตามองมาโดยตลอดเลยนั่นก็คือ
อืม
The Revenant
โอ้โห อันนี้คือจับตามองด้วยหนังเองผู้กำกับเอง
ใช่ด้วยผู้กำกับเองและนักแสดงนำถูกต้อง
ดาโอคือคุณ
คุณเลโอนาร์โด ดิคาปริโอนั่นเองฮะ
แหมขวัญใจดิฉันตั้งแต่แจ็คตั้งแต่สมัยสิบปียี่สิบปีที่แล้ว
โอ้โห ซึ่งเขาควงคู่มากับเคทวินสเลตด้วยนะฮะในวันนั้นเอง
อ่า ค่ะ แล้วเป็นไงเอาเล่าไปกันนะเพราะว่าคือเรโอนาร์โดเนี่ยกวาดรางวัลก่อนหน้านี้มาแล้ว
ใช่มาค่อนข้างเยอะ พอมาถึงเวทีนี้ก็ก่อนหน้านี้คือเขาก็จะมีการเก็งแหละว่า
ค่ะ
ถ้าคว้าหลาย ๆ เวทีมาก่อนหน้านี้มาถึงเวทีใหญ่ที่สุดของหนังเนี่ยจะพลาด
อืม ค่ะ โอ้จะวืดนั่นเอง
ถูกจะปิ๋วรางวัลนี้ไปเพราะฉะนั้นหลายคนลุ้นมากและหลายคนเชียร์มาโดยตลอดนะฮะ
เพราะว่าเขาเข้าชิงหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเข้าชิงมาประมาณ
ถ้าดูจากออสการ์
สี่ห้า ครั้งแล้วในออสการ์นะฮะรวมถึงตลอดเวทีตลอดแบบ
อืม
ยี่สิบห้า ปีในการทำงานการแสดงของเขาเขายังไม่เคยได้คว้ารางวัลตัวนี้กลับบ้านเลย
ค่ะ คือดิฉันชอบเนื่องจากเขาพลิกบทบาท คือพอจบจากไททานิกปุ๊บเนี่ยเขาพลิกตัวเองเลยนะ
ใช่ หลายครั้งหลายบทบาทมากฮะ
โอ้ ควรจะได้แล้วล่ะ
ถูกต้องเป็นบทผู้ดีใน
ไม่ได้สักที
Wolf of Wall Street หรือว่า
อ่า
Great Gatsby เนี่ย
ค่ะ
ไม่เหมาะพอมาถึงรางวัลที่ต้องบุกป่าฝ่าดงคลานต่อสู้กับหมีคว้าไปเลยออสการ์ในครั้งนี้นะฮะในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนั่นเองนะฮะแต่นอกจากนี้เนี่ย
เออ โอ้โห ค่ะ
สิ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญของเลโอนาร์โดเลยนะฮะ
ค่ะ
เขา พูด speech นะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม
อ่า เออนี่ทุกคนก็ quote คำพูดเขามาอยู่ในพวกโซเชียลด้วยนะ
ถูกต้องฮะ
มีคำพูดเด็ดๆอะไรยังไหมคะ
หลายคนสงสัยครับว่าทำไมเลโอนาร์โดถึงได้พูดในเรื่องของประเด็นสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
กลางเวทีออสการ์ก็เพราะว่าเขาทำหน้าที่ในการเป็นทูตนะฮะขององค์การสหประชาชาตินะฮะในการดูแลเรื่องภาวะของ climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนั่นเองนะฮะโดยนะฮะเขาได้กล่าวในเรื่องของ
ค่ะ
Revenant นะฮะว่า Revenant เองเป็นหนังที่เกี่ยวกับธรรมชาติแล้วก็คนนะฮะและปัญหาที่เราเผชิญอยู่ในปัจจุบันนั่นก็คือปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
ค่ะ โอ้โห
อืมซึ่งเขาบอกว่าเรากำลังเผชิญอยู่
อืม
และสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งทุกชนิดในโลกก็กำลังเผชิญอยู่
ค่ะ แหมนี่ฉันขอ quote ได้ไหมหล่อ ออสการ์
ใช่
ฮอลลีวูดแถมรักโลกด้วย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยถ้าใครติดตามอินสตาแกรมของเลโอนาร์โดเองก็จะเห็นว่า
อ่า ค่ะ
โอ้โห มีแต่เรื่อง climate change มีแต่เรื่องของสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้
อืม ค่ะ
แต่อีกอันนึงที่ติดตามไททานิกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตั้งแต่ไททานิก
จะเห็นเคทวินสเลตน้ำตาไหลเลยนะฮะหลังจากที่ได้ยินว่าเลโอนาร์โดได้รางวัลนี้
โอ้ เธอก็เหมือน เธอก็คือลุ้นกับเลโอนาร์โดมาหลาย
ใช่
เวทีนะ
เรียกว่าแบบคู่บุญไหมล่ะ <laughs> ว่าตั้งแต่ไททานิกนะสิบกว่าปีที่ผ่านมามาถึงครั้งนี้คว้ารางวัลนี้ไปได้
ค่ะ อืม อ่ะจบไปที่รางวัลหญิงมั่งเป็นใครยังไงหรือว่าหน้ามืดไหมคะหน้ามืดไหม
ใช่เป็นของ บีลาสันก็อาจจะไม่วืดมาก
อืม
แต่หลายคนก็อาจจะลุ้นให้เจนนิเฟอร์ลอเรนได้รางวัลนี้ไป
อ่าใช่
แต่ก็กับถ้าเป็นของบีลาสันในรางวัลนี้ก็ถือว่าเหมาะสมพอสมควร เพราะว่าตัวเรื่องเองเรื่อง Room นะฮะก็ค่อนข้างเสริมให้บีลาสันแสดงศักยภาพของการเป็น
ค่ะ อืม
นางเอกหรือว่า รับแบกรับเรื่องนี้ค่อนข้างมากเหมือนกัน
คือดราม่า dramatic มากๆนะคะกับเรื่องนี้ให้แนะนำไปดูเลยเขาบอกน่าดูมากนะคะ
ใช่แล้วฮะ ถูกต้องครับ นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่สำคัญคือก่อนหน้านี้
อืม ค่ะ
Oscar So White เคยเห็นแฮชแท็กนี้ไหมฮะ
อ๋อ คือเขามีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าสองปีแล้วที่ออสการ์ไม่มีนักแสดงจากฝั่งผิวสีไปรับรางวัลเลย
ผิวสี ใช่แล้วฮะ ก็พอหลังจากที่ประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงมาเนี่ย
ค่ะ
มีแต่ผิวขาวหมดเลยทำให้นักแสดงผิวสีหลายคนไม่พอใจว่าเออในงานประกาศผลรางวัลนี้เนี่ยไม่มีความหลากหลายเลย
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับเวทีออสการ์เพราะฉะนั้นเขาเลยหลายท่านเลยบอยคอตงานนี้
อืม อ่าเป็นเรื่องแล้วต้องดูปีหน้าไหมคะว่าเป็นยังไง
ใช่เป็นเรื่องขึ้นมา แต่ มีจับตามองมากกว่านั้นเมื่อพิธีกรในงานออสการ์นะครับเป็นคุณคริสล็อกนะฮะซึ่งเป็นคนผิวสี
ค่ะ ค่ะ อืม
หลายคนเลยจับตามองครับว่าบนเวทีนี้คำกล่าวตอนเปิดงานเขาจะพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไง
ค่ะ
ซึ่งคริสล็อกก็ไม่ได้ทำให้ทุกคนผิดหวังครับคริสล็อกก็พูดถึงประเด็นนี้ได้อย่างน่าสนใจว่าการบอยคอตของคนผิวสีไม่ได้ต้องการเพื่อจะล้มงานนี้นะ
อ่า
แต่เขาต้องการ
อ๋อค่ะ
opportunity คือโอกาสที่จะได้ทำบทบาทได้เล่นในบทบาทพวกนี้
แหม พูดถึงคริสล็อกแล้วเดี๋ยวเราไปดูวาทะเด็ดๆรวมทั้งคนอื่นๆด้วยมะ
ใช่ ใช่แล้วครับ
อ่าไปดูกันเลยค่ะ
Well, I'm here at the Academy Awards, uh, otherwise known as the uh, White People's Choice Awards. Uh, you realize if they nominated host, I wouldn't even get this job.
Climate change is real. It is happening right now. It is the most urgent threat facing our entire species.
So what a great opportunity to our generation to really liberate ourselves from all prejudice and, you know, uh, this uh, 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 tribal thinking, and make sure for once and forever that the color of skin become as irrelevant as the length of our hair.
แหมเวลาเรามีน้อย ไม่งั้นจะเมามากกว่านี้นะคุณพศ
ใช่ มีอีกหลายเรื่องมากเลยนะฮะ นอกจากออสการ์ So White แล้วเลดี้กากาเองที่เคยเป็นเหยื่อทาง
อืม
การข่มขืนเองอ่ะหรือว่าความรุนแรงทางเพศเนี่ยก็มีในเรื่องนี้เหมือนกันที่ออกมาเป็นโชว์พิเศษนะฮะ
ค่ะ อืม
ที่สะกดคนดูได้มากเลยแต่นอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องนึงครับพี่นินา
ใช่ค่ะ อะไร
ในเรื่องของแฟชั่นพรมแดงจะพลาดได้ยังไงใช่ไหม
โอ้พี่ไม่พลาดไม่พลาดเพราะว่าจับตาดูอุ้ยอินสตาแกรมใครขึ้นรูปเนี่ยจะต้องไปกดไลค์
อืมถูกต้องเลย
อันนี้ก็เป็น Talk of the Town เหมือนกันว่าใครใส่สวยใส่เป๊ะปังเวอร์บ้างนะคะเรามีข่าวตรงนี้แล้วค่ะให้คุณผู้ชมค่ะในช่วงของ
ถูกต้องครับ
World News นะคะตอนนี้เดี๋ยวต้องลาคุณพจน์แล้วล่ะแต่ว่าติดตามน้องพจน์ได้ที่รายการบันเทิงของช่อง
ครับ
นาวยี่สิบหกนะวันนี้ขอบคุณนะคะค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ